แล้วก็งวดก่อนนู้นก็นะครับงวดที่มันออก617ก็ออก3ตัวออก3ตัว แล้วก็งวดนี้ครับ16ธันวาผมอัด53อัด83จริงไหมครับใครจำใบนี้ได้ให้จริงไหมให้จริงค่ะนะครับโอเคนะ ครับช่วยกันแชร์ก่อนครับนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันแชร์ก่อนนะครับโอเคนะครับ อยากเข้าห้องอันนี้เหลือ2อันค่ะนะครับ999นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับทันก็ทันครับ99นะครับ ให้ดูเลยนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากำไรรูปคำนะครับเรียกทรัพย์นะครับนี่ครับหลวงพ่อทำพิธีให้ เหลือ5อันแต่ตัวนี้เหลือ2อันนะครับ ถ้าบางคนบอกว่านะครับยังไม่มีงบค่ะแต่ถ้าคนไหนที่พอเปิดใจเอาไปเลยครับแล้วเวลาคุณไม่ต้องใส่ตลอดวันไหนที่คุณไปหยิบ lottery คุณฝันคุณชอบคุณไปใส่ข้างซ้ายแบบนี้แล้วก็ใช้มือซ้ายนะหยิบนะครับใช้มือซ้ายหยิบ เท่าไหร่คะ เปลี่ยนเอากำไรค่ะนะครับแต่ถ้าใครใส่ไม่ได้ไม่ต้องฝืนตัวเองครับเอาขึ้นหิ้งนะครับ ขอนอยนะครับนอยผมไม่ได้ให้จ้านะครับผมให้แต่รัฐบาลนะกับลาวนะครับนอยเนี่ยต้องอาจารย์แม่นะครับ โอเคนะครับ โอเคค่ะนะครับ นี่ผมให้ดูเลย นี่ครับนี่999ค่ะนะครับแต่ถ้าใครงบน้อยเอาตะกรุดไปก่อนครับตะกรุด699 699นี้จะไม่มีแล้วนะครับ699โอเคนะพร้อมนะใครอยู่วันนี้ก็ทันนะครับใครอยู่วันนี้ก็ทันนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ inbox เข้ามาตรงนี้เลยจ้ะ add ไลน์ตรงนี้เลยนะครับให้ add ไลน์ตรงนี้นะครับคุณลูกค้านะครับทักมาเลยแต่ใบนี้ผมให้ดูก่อนนะถ้าบางคนงบน้อยแต่ศรัทธานะครับ นี่ครับจำได้ไหมครับกระปุกแดง กระปุกแดง วันนั้นผมไลฟ์สดผมอธิษฐานว่าขอบารมีองค์แม่ขอให้ใบนี้แตก3ตัวนะครับกูกากูกังกระหังกากาผมก็แปะไปนะครับเอาสีนวดแปะที่กระดาษที่เขียนนี่แหละนะครับแปะไปนะครับ แล้วผมก็บอกว่าขอสีนวดบารมีนะงบน้อยเอาสีนวดไปครับ650นะครับปกติอยู่ที่เท่าไหร่950ขอลาสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยในกลุ่มจ้านะครับ ในห้องเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้เดี๋ยวก็ติดตามไปก่อนครับเดี๋ยวผมแจ้งนะครับวันนี้ขอคุยรายละเอียดก่อนนะ โอเคนะใครพร้อมแล้วกดแชร์ก่อนครับ มันแจ้งเตือนไหมนะครับมันแจ้งเตือนไหม นะครับกดแชร์ก่อนนะ1 เมษายนครับผมจะลงให้แล้วนะ ครับโอเคนะ เห็นหางไหม นะครับวันที่1 เมษายนผมลงให้ไปแบบนี้นะครับ โอเคค่ะนะครับพร้อมหรือยัง ช่วยกันแชร์ก่อนครับ ขอคนละ9แชร์นะครับ ใครที่เข้ามาครั้งแรกขอคนใหม่ที่เพิ่งติดตามผมครั้งแรก ใครที่เพิ่งติดตามผมแรกนะครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยจ้ะ10แชร์แล้วจ้านะครับแม่จีแชร์ก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับโอเคนะ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ add ไลน์มาเลยจ้านะครับพร้อมนะ สำหรับวันที่ นะครับกดแชร์แล้วจ้านะครับแชร์ด้วยครับใครเพิ่งเข้าใหม่ วันที่1 เมษายนทุกท่านครับให้แคปแบบนี้นะ แล้วก็นะครับขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอบารมีองค์แม่นะครับสาริกาเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมสักการะบูชาต่อผู้มีพระภาคเจ้าขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์เทพเทวดาทั้งหลายขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมสักการะบูชาต่อบารมีองค์แม่สาริกายุดามพญาโชคพญากิ่งล้านขอน้อมสักการะบูชาต่อครูอุปราจารย์ผู้มีพระคุณที่เคยสั่งสอนทั้งในอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันขอน้อมสักการะบูชาต่อพ่อและแม่ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ขอน้อมสักการะบูชาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนท่านขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์เทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกขอเปิดบารมีเปิดโชคถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอยู่จริงศรัทธาจริงในวันที่1 เมษายนนี้ขอบุญบารมีองค์แม่จงช่วยเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ด้วยเถิด นะครับกูกากูกังอรหังกากาโอกาสะมะมุนมังโชคลาภจงมาบารมีจงมาเงินทองไหลมานะมามีมามหารภาอิติพุทธสะสุนังวาราชตังวามณีวาทังวาพิจังวาแคบด้วยนะครับท่านังวาพิจังวาอทังวาปทังวาเอหิเอหิอคันเจยะอิติมีมานะมามิหัง อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะครับอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาอย่างงวดที่แล้วคือใบนี้ อันนี้เป็นสูตรเดียวกัน เป็นสูตรคำนวณเดียวกันเป็นสูตรคำนวณเดียวกัน นะครับ แล้วก็ผมให้แล้วนะครับคิดว่านะครับทุกท่านคงจะกระจ่างนะครับโอเคนะ ก็นะครับ ขออนุญาตนะครับลบตัวนี้ออกนะนะครับ อะไรนะ ใช่จ้ะ ครับ อ่ะนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับเมื่อกี้ใครที่ทักไปแล้วนะครับใครที่ทักไปแล้ว นะครับแคปทันไหมนะครับกดแชร์ด้วยจ้าใครได้เห็นใบนี้กดแชร์ด้วยนะกดแชร์ด้วยครับแชร์ด้วย ถ้าใครที่ศรัทธาในองค์แม่สาริกาเงินดำมีอยู่จริงก็จะลงคนก็จะไปทำงาน นะครับ แล้วไปหาซื้อ lottery 74ไว้ หาซื้อ lottery แบบนี้ครับ867 274ไปหาซื้อไว้ นะครับ แต่อันนี้ ผมมั่นใจล่าง ครับเห็นไหมพอกดมาแล้วโอเคจ้าใครรับเซรั่มเนาะนะครับโอเคนะครับ ใครรับเซรั่มอ่ะขอคุยก่อนใครรับเซรั่ม